นิทานธรรมะเรื่อง อำนาจน้ำเมา สุราปานชาดก นานมาแล้ว ปางเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระบรมโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์อุทิจโคตรแคว้นกาสี พอเจริญเติบโตขึ้นก็ออกบวชเป็นฤาษี มีลูกศิษย์อีกห้าร้อย ครั้นถึงหน้าฝนพวกฤาษีลูกศิษย์จึงชวนฤาษีโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ขอรับพวกเรามาไปยังถิ่นที่มีผู้คนอาศัย จะได้ลิ้มรสเค็มและรสเปรี้ยวค่อยกลับมา ฤาษีผู้เป็นอาจารย์กล่าวว่าพ่อคุณทั้งหลายเอ๋ย เราจักพักคอยพวกเธออยู่ตรงนี้แหละ พ่อคุณทั้งหลายไปกันเองเถอะ บำรุงสุขภาพร่างกายให้อิ่มหนำสำราญ จนสิ้นฤดูฝน แล้วค่อยพากันกลับมา พวกฤาษีลูกศิษย์รับคำอาจารย์อย่างดิบดีแล้ว พากันกราบลาออกเดินทางมุ่งหน้าสู่นครพาราณสี พักอยู่ในพระราชอุทยานครั้นวันรุ่ง ก็พากันออกเที่ยวภิกขาจารในหมู่บ้านตั้งอยู่นอกประตูเมืองนั่นแหละ ฉันอาหารอิ่มหนำสำราญดีแล้ว วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง จึงพากันมุ่งหน้าเข้าเมือง คนทั้งหลายได้พบกับฤาษีเหล่านั้นต่างดีอกดีใจกระหยิ่มยิ้มย่อง ชักชวนกันร่วมทำบุญถวายภิกษาหาร ครั้งล่วงไปสองสามวัน จึงพากันไปกราบทูลพระราชาเจ้าเหนือหัวทรงทราบว่า ขอเดชะข้าแด่สมมุติเทพ บัดนี้ได้มีพระฤาษีห้าร้อยล้วนแต่มีตบะแก่กล้าสงบอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ได้ยอดเยี่ยมล้วนทรงศีลาจารวัตรพากันมาจากป่าหิมพานต์ พักอยู่ในพระราชอุทยาน ฝ่ายพระราชาได้สดับเกียรติคุณของฤาษีเหล่านั้น จึงเสด็จไปยังพระราชอุทยานไหว้ฤาษีเหล่านั้น ทรงต้อนรับปฏิสันถานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทรงขอให้ฤาษีทั้งหมดปฏิญญาที่จะพักอยู่ในพระราชอุทยานนั่นแหละตลอดสี่เดือนฤดูฝน ซึ่งฤาษีทั้งหมดก็รับอาราธนา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็พากันไปฉันในพระราชนิเวศนั่นแหละ แล้วกลับไปยังพระราชอุทยานตามเดิม ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง ในพระนครได้จัดให้มีงานนักขัตฤกษ์ดื่มสุรา พระราชาทรงมีดำริว่าขึ้นชื่อว่าสุราพวกนักบวชหาได้มิใช่ง่าย จึงทรงมีรับสั่งให้พระราชทานสุราคุณภาพเยี่ยมเป็นจำนวนมากแก่ฤาษีเหล่านั้น ฝ่ายพวกฤาษีพากันดื่มสุราเข้าไปเต็มที่แล้วเดินกลับพระราชอุทยาน ต่างคนต่างเมาหนัก บางพวกลุกขึ้นฟ้อน บางพวกร้องเพลง ฟ้อนรำขับร้องกันไปอย่างสนุกสนาน แล้วไปนอนหลับทับบริขารที่หาบคอนเป็นต้น พอหมดฤทธิ์เหล้าส่างเมาตื่นขึ้นมา เห็นการกระทำแหวกแนวของตนเช่นนั้น จึงร้องไห้คร่ำครวญปริเวทนาการว่า กรรมที่พวกเราทำไม่เหมาะสมแก่คนที่เป็นนักบวชเลย แล้วปรึกษากันต่อไปว่า พวกเราอยู่ห่างจากพระอาจารย์จึงได้ทำกรรมเหลวไหลไร้สาระถึงเพียงนี้ ทันใดนั้นฤาษีทั้งหมดก็พากันละพระราชอุทยานกลับไปสู่ป่าหิมพานต์ตามเดิม พอไปถึงสำนักต่างคนก็ต่างเก็บเครื่องบริขารของตนเองเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว พากันกราบคารวะพระฤาษีผู้เป็นอาจารย์แล้วนั่งอยู่ ถูกอาจารย์ถามว่า เป็นอย่างไรบ้างพ่อคุณ ในถิ่นผู้อยู่อาศัยพวกเธอไม่ลำบากด้วยภิกษาหาร อยู่สุขสบายดีหรือ เออ อีกอย่าง พวกเธออยู่กันด้วยความสมานสามัคคีกันดีหรือเปล่า จึงเล่าเรื่องให้อาจารย์ฟังว่า พวกกระผมอยู่สุขสบายดีขอรับ แต่พวกกระผมไปดื่มน้ำที่ไม่ควรดื่มเข้าถึงกับจำอะไรไม่ได้ เมื่อประคองสติไม่อยู่ก็เลยพากันทั้งร้องเพลงทั้งฟ้อนรำกราบเรียนให้อาจารย์ทราบดังนี้แล้วกล่าวเป็นคาถาว่า พวกกระผมดื่มสุราเข้าไปแล้ว บ้างก็ฟ้อนรำ บ้างก็ขับร้อง และพากันร้องไห้ พวกกระผมดื่มสุราซึ่งทำให้ความจำเสื่อม ท่านอาจารย์ไม่ได้เห็นกลายเป็นลิงไป อธิบายความของคาถาบางคำ คำที่ว่าท่านอาจารย์ไม่ได้เห็นกลายเป็นลิงไปมีอธิบายว่าฤาษีเหล่านั้นต่างเรียนให้อาจารย์ทราบถึงความไม่ดีไม่งามของตัวเอง ว่าพวกกระผมดื่มสุราที่ชื่อว่าทำให้ความจำเสื่อมเพราะเป็นตัวทำให้ความจำพินาศ ที่ไม่กลายเป็นลิงก็นับว่าบุญแล้ว พระโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์ติเตียนฤาษีลูกศิษย์เหล่านั้นว่าคนที่ปลีกตัวอยู่ห่างจากครูบาอาจารย์ก็เป็นเช่นนี้แหละ แล้วให้โอวาทว่าต่อไปอย่าประพฤติเหลวไหลเช่นนี้อีก ส่วนตัวอาจารย์เองฌานไม่เสื่อมถึงอายุขัยแล้วได้ไปเกิดในพรหมโลก นิทานธรรมะเรื่องนี้พระบรมศาสดาทรงปรารภกับพระสาคตะเถระ ในคราวที่พระองค์ทรงอาศัยอยู่เมืองโกสัมพีประทับอยู่ในโคสิตาราม และทรงเล่าประทานแก่ภิกษุทั้งหลายสาเหตุที่พระพุทธองค์ทรงเล่านิทานธรรมะเรื่องนี้ที่ปรารภว่าพระสาคตะเถระนั้นมีเรื่องเล่าดังนี้ คราวครั้นนั้นพระบรมศาสดาทรงจำพรรษาอยู่ในเมืองสาวัตถี ออกพรรษาแล้วก็เสด็จจาริกท่องเที่ยวไปในนิคมชื่อว่าภัททวติกะ พวกคนเลี้ยงโค คนเลี้ยงปศุสัตว์ ชาวนาและพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลาย ได้พบพระบรมศาสดาจึงพากันเข้าไปถวายบังคมต่างทูลทัดทานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าได้เสด็จไปยังท่าอัมพติทะเลย พญานาคอสรพิษร้ายกาจชื่อว่าอัมพติทกะ อยู่ในอาสมของชลินใกล้ท่าอัมพติทกะ จะทำร้ายพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทำเป็นไม่ได้ยินคำท้วงติงห้ามปรามของคนเหล่านั้น แม้เมื่อพวกเขาต่างทูลทัดทานอยู่ถึงสามครั้งก็ยังเสด็จไปอยู่นั่นเอง ได้ทราบว่าคราวที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ไพศาลราวป่าแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากนิคมภัททวติกะในสมัยนั้น พระเถระชื่อว่าสาคตะทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากรับใช้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ พระสาคตะเถระนั้นท่านได้ฤทธิ์ของปุถุชนเข้าไปสู่อาสมของชรินซึ่งพญานาคอสรพิษร้ายชื่ออัมพติทกะอาศัยอยู่ ท่านเอาหญ้าปูแล้วนั่งขัดสมาธิติดกับที่อาศัยของพญานาค พญานาคถูกพระเถระหยามทนไม่ได้ก็บังหวนควันใส่ แม้พระเถระก็บังหวนควันบ้าง พญานาคตัวลุกเป็นไฟ แม้พระเถระก็ตัวลุกเป็นไฟต่อสู้กันผลปรากฏว่า ความร้อนของพญานาคไม่เป็นอันตรายสำหรับพระเถระ แต่ความร้อนของพระเถระกลับเบียดเบียนพญานาค ท่านพระสาคตะเถระทรมานพญานาคอย่างนี้แล้ว ให้ดำรงอยู่ในสรณะและและศีลแล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ฝ่ายพระบรมศาสดาประทับอยู่ในภัททวติกะนคมนิคม เป็นที่สำราญแล้วก็เสด็จกลับไปยังเมืองโกสัมพี ข่าวเรื่องพระสาคตะเถระทรมานพญานาคกระฉ่อนไปทั่วทั้งชนบท ประชาชนชาวโกสัมพีพากันไปต้อนรับพระบรมศาสดาถวายบังคมพระพุทธองค์แล้วพากันไปกราบท่านพระสาคตะเถระ ยืนณที่สมควรนมัสการถามท่านว่า ท่านขอรับสิ่งใดที่พระคุณเจ้าหาได้ยากโปรดบอกมาเลยพวกข้าพเจ้าจักเตรียมสิ่งนั้นมาถวายให้ท่านให้ได้ พระเถระนิ่งเฉยฝ่ายภิกขุฉัพพัคคีมีด้วยกันหกรูปพูดขึ้นว่าต้องการสุราน้ำสีแดงสิโยม นักบวชไม่ค่อยได้พบและชอบด้วย ถ้าพวกท่านเลื่อมใสพระเถระจงเตรียมสุราน้ำสีแดงถวายเถิด ชาวเมืองโกสัมพีรับปากว่าได้ แล้วกลับไปนิมนต์พระบรมศาสดาไปฉันภัตตาหารเช้ากลับเข้าเมืองแต่ละคนพากันเตรียมสุราน้ำสีแดงไว้ ด้วยตั้งใจว่าจะถวายพระเถระในบ้านของตนนั้น พระเถระมาถึงก็ได้ถวายสุราน้ำใสๆทุกหลังคาเรือน พระเถระดื่มจนเมามายออกจากเมืองเมืองไปล้มตรงประตู นอนเอะอะโวยวายอยู่พระบรมศาสดา เสวยภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วเสด็จออกจากเมืองไปพบพระสาคตะนอนอยู่ด้วยอาการอย่างนั้นว่า จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายช่วยสาคตะด้วย แล้วให้ภิกษุช่วยกันพยุงไปยังอารามภิกษุทั้งหลายจัดแจงให้พระสาคตะนอน เอาศีรษะไปทางพระบาทของพระบรมศาสดาพระสาคตะฮึดฮัดหมุนตัวนอนหันเท้าไปยังพระตถาคต พระศาสดาตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้สาคตะยังมีความเคารพเราเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่มีแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามต่อพญานาคชื่ออัมพติทกะใครทรมานภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าพระสาคตะพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสถามอีกว่าก็บัดนี้สาคตะยังอาจทรมานแม้กระทั่งงูเขียวได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าทำไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าข้า ข้าพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสถามต่อไปอีกดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนที่ดื่มน้ำเข้าไปแล้วกลายเป็นคนความจำเสื่อมเช่นนี้ สมควรที่ภิกษุจะดื่มหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่สมควรพระพุทธเจ้าข้า ครั้นนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนพระเถระแล้วทรงตรัสให้ภิกษุทั้งหลายทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุดื่มสุราและเมรัยเป็นอาบัติปาจิตรีแล้วลุกขึ้นจากที่ประทับเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฏิ พวกภิกษุซึ่งนั่งประชุมกันอยู่ในโรงธรรมต่างกล่าวถึงโทษของดื่มสุราว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าดื่มสุรานี้มีโทษมากจริงๆ ขนาดทำให้พระสาคตะผู้ทรงฤทธิ์มีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้แม้กระทั่ง ไม่รู้แม้กระทั่งพระคุณของพระบรมครูได้ พระบรมศาสดาปรารภคำที่ภิกษุทั้งหลายต่างสนทนากันนี้จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนักบวชทั้งหลายดื่มสุราแล้วกลายเป็นคนความจำเสื่อมมิใช่มีแต่ในเฉพาะกาลนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็ได้มีมาแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วจงเล่าเรื่อง ทรงเล่าเรื่องอำนาจน้ำเมาดังกล่าวมาแล้วในตอนต้น จากนิทานธรรมะเรื่องนี้มีสาระที่เป็นคติเตือนใจดังนี้ หนึ่ง สุราเมรัยให้โทษแก่ทุกคนที่ดื่มแม้แต่คนที่มีฤทธิ์มีอำนาจวาสนาหากดื่มสุราจนมึนเมาแล้วอาจทำลายชื่อเสียงของตน ทำให้เสื่อมจากลาภผลที่ได้รับและจะได้รับ มีคนเสียเพราะสุราเมรัยมิใช่น้อย สอง คนที่ดื่มสุรามักลืมตัวลืมคุณงามความดีของตัวเองเราเป็นใครมีหน้าที่ในสังคมอย่างไรยิ่งถ้าเมาจะได้ ได้มีพฤติกรรมออกมาโดยปราศจากความรับผิดชอบปฏิบัติต่อทุกคนในทางไม่ถูกไม่ควรเช่นที่พระสาคตะปฏิบัติต่อพระพุทธเจ้า หรืออย่างเหตุการณ์ที่เห็นเห็นกันอยู่ในสังคมปัจจุบันเช่นสามีทำร้ายภรรยาภรรยาถึงแก่ชีวิตเพราะว่าความเมาจนลืมตัว สาม โทษของสุราเมรัยประการหนึ่งคือความจำเสื่อมทั้งระยะสั้นและระยะยาวคือในขณะที่เมาความจำเลอะเลือนส่างเมาแล้วหากยังมีการดื่มต่อๆไปอีกยิ่งจะเลอะเลือนหนักเข้าไปอีกอาการที่ปรากฏโดยทั่วๆไปคือหลงๆลืมๆได้ยินได้ฟังอะไรเพียงประโยคเดียวเดี๋ยวก็ลืมศึกษาเล่าเรียนอะไรก็จำไม่ค่อยได้ สี่ คนดื่มสุราจนเมามายเป็นคนหมดยางอายคำที่ไม่เคยพูดก็กล้าพูดสิ่งที่คนปกติไม่กล้าทำก็ทำโดยที่สุดแม้แต่อวัยวะที่น่าอายก็กล้าเปิดเผยต่อให้คนดูอย่างไม่ตะขิดตะขวงใจใดๆทั้งสิ้น ห้า โทษของการดื่มสุราที่เห็นกันอยู่ทำให้เสียเงินทองไปที่ในทางที่ไม่ควรจะเสียดื่มแล้วมักก่อการทะเลาะวิวาทจนถึงขั้นชกต่อยยิงแทงกันถึงแก่ชีวิตมีคดีเกิดขึ้นโรงขึ้นศาลแทบไม่เว้นแต่ละวันเป็นบ่อเกิดแห่งโรคคือเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังเป็นโรคตับแข็งและที่ร้ายแรงที่สุดถ้าดื่มเกินขนาดส่วนมากมักจะเสียชีวิตปัจจุบันทันด่วนคนที่ดื่มสุราจนเมาได้ปราศจากยางอายทำทุกอย่างที่จะคิดจะทำพูดได้ทุกอย่างที่คิดจะพูดกระทำและการพูดนั้นส่วนมากเป็นไปในทางลักษณะเกะกะหยาบคายทำลายสุขภาพจิตของบุคคลอื่นเขาสามารถทำลายศักดิ์ศรีของตัวเองได้ทุกอย่างไม่รู้จักคำว่าเกียรติศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของตนเองจนในที่สุดจะมีแต่คนไม่อยากคบหาสมาคมด้วยแม้แต่ภรรยาและลูกๆก็หวานอมขมกลืนอยู่ด้วยกันอย่างกระอักกระอ่วนไม่มีความอบอุ่นในครอบครัวเหมือนคนอื่นที่ผู้นำในครอบครัวไม่มั่วสุมสุราเมรัยในแวดวงสังคมโดยเฉพาะหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยแล้วบุคคลที่เป็นนักดื่มที่ปรากฏมักจะเป็นที่เพ่งเล็งของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานย่อมไม่เป็นที่ไว้วางใจส่วนมากจะถูกกันให้ทำงานอยู่ในแต่วงนอกคืออยู่ห่างๆจากการเบิกจ่ายใช้สอยของทางราชการ หก บุคคลผู้เลิกดื่มสุราเมรัยได้เท่ากับชุบชีวิตของตัวเองใหม่ให้สดใสรุ่งเรืองกว่าแต่ก่อนร่างกายของตัวเองก็จะผ่องใสจิตใจก็บริสุทธิ์ผุดผ่องสมาชิกในครอบครัวก็สดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งที่เคยมีเป็นประจำก็จะหายไปมีความสุขสงบเข้ามาแทนที่